สวัสดีค่ะ หลังจากที่ศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุกลุงพล ยี่สิบหก ปีนะคะ คำถามใหญ่ที่หลายคนสงสัยเออก็คือว่านี่มันสุดทางหรือยัง หรือว่ายังมีทางสู้ต่อในชั้นศาลฎีกาได้อีก วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากข้อมูลที่เรามีค่ะ
ครับ คือการต่อสู้ในชั้นฎีกาเนี่ยเป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับ แต่ว่ามันก็มีกรอบมีกติกาที่ต้องทำความเข้าใจกันก่อนเอ่อศาลฎีกาท่านจะเน้นดูที่ปัญหาข้อกฎหมายเป็นหลักเลย ไม่ใช่การกลับไปดูข้อเท็จจริงทั้งหมดเหมือนศาลล่างเสมอไปครับ
อ๋อ หมายความว่าปกติแล้วศาลฎีกาจะไม่มานั่งฟังพยานใหม่ หรือดูว่าใครไปไหนทำอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ เว้นแต่จะมีอะไรผิดพลาดเรื่องกฎหมายจริง ๆ ในวิธีที่ศาลก่อนๆเขาจัดการกับหลักฐาน
ใช่ครับ หลักๆ เป็นแบบนั้นเลย
แล้วการยื่นฎีกานี่ต้องทำยังไงคะ มีเวลากำหนดไหม
มีครับ ต้องยื่นภายใน หนึ่ง เดือนนะฮะ นับจากวันที่ศาลอุทธรณ์ท่านอ่านคำพิพากษา ต้องยื่นผ่านศาลชั้นต้นไป แล้วหัวใจสำคัญเลยก็คือ ต้องชี้ให้ศาลฎีกาเห็นว่าคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เนี่ยมันมีปัญหาข้อกฎหมายยังไง
เช่นอะไรบ้างคะปัญหาข้อกฎหมายเนี่ย
ก็อย่างเช่นว่าเอ่อศาลอุทธรณ์ตีความกฎหมายผิดไป หรือว่าการรับฟังพยานหลักฐานบางอย่างเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามหลักปวิอาญาอะไรแบบนี้ครับ ส่วนการจะไปเถียงเรื่องปัญหาข้อเท็จจริงกันตรงๆว่า จริง ๆ เกิดอะไรขึ้น อันนี้จะยากกว่ามาก
ยากกว่ายังไงคะ
คือมันมักจะจำกัดอยู่ในคดีที่โทษหนักจริง ๆ หรือไม่ก็ต้องได้รับอนุญาตเป็นพิเศษจากผู้พิพากษาเลย ถ้าท่านเห็นว่ามันเป็นปัญหาสำคัญมากๆ ที่ควรจะขึ้นมาถึงฎีกาได้
เข้าใจค่ะ แล้วเรื่องหลักฐานล่ะคะจำเป็นไหมว่าต้องมีแบบว่า หลักฐานใหม่ แกะกล่องชิ้นเด็ดๆ เท่านั้นถึงจะไปฎีกาได้ผล
เอ่อไม่ไม่จำเป็นเสมอไปครับ ปกติศาลฎีกาท่านจะดูจากสำนวนเดิมที่มีอยู่เป็นหลักเลยนะครับ
อ๋อ จากสำนวนเดิม
ใช่ครับ แต่ว่าถ้ามันมีประเด็นสำคัญอย่างเช่น เรื่องทางวิทยาศาสตร์ที่มันยังคลุมเครือ หรือต้องการความชัดเจนจริง ๆ เนี่ย กฎหมายก็มีช่องให้ยื่นคำร้องได้นะ
ยื่นคำร้องอะไรคะ
ขอให้ศาลท่านสั่งตรวจพิสูจน์เพิ่มเติม หรือเรียกผู้เชี่ยวชาญมาให้ความเห็นได้ แต่ถ้าจะขอสืบพยานคนเดิม หรือหาพยานใหม่มาสืบเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากๆในชั้นฎีกาครับ คือมีไว้สำหรับกรณีจำเป็นจริง ๆ เท่านั้น ไม่ใช่ช่องทางปกติเลย
อืม โอเคค่ะ เหมือนประตูสู่ศาลฎีกาก็เปิดอยู่ แต่ก็ดูจะเน้นที่ประเด็นข้อกฎหมายเป็นหลักเลยนะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นโดยปกติแล้วค่ะศาลฎีกาท่านมีแนวโน้มจะตัดสินไปทางไหนมากกว่ากันคะ ยืนตามศาลอุทธรณ์หรือว่ามีโอกาสแก้คำพิพากษาบ่อยไหมคะ
ครับ ต้องยอมรับตามตรงว่า แนวโน้มส่วนใหญ่คือ มีโอกาสที่จะยืนตามคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ค่อนข้างบ่อยครั้งครับ เพราะว่าภารกิจหลักของศาลฎีกาคือการตรวจสอบความถูกต้องในข้อกฎหมาย
อืม
การจะแก้หรือกลับคำพิพากษาได้เนี่ยมันต้องเจอข้อผิดพลาดในการใช้กฎหมาย หรือการตีความกฎหมายที่มันชัดเจนจริง ๆ หรือว่าการรับฟังพยานหลักฐานของศาลล่างเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลอย่างมาก แบบฟังไม่ขึ้นเลยจริง ๆ
แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีการแก้หรือกลับเลย
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีเลย ถ้าศาลฎีกาท่านเห็นว่ามันมีข้อบกพร่องสำคัญจริง ๆ ก็เกิดขึ้นได้ครับ แก้หรือกลับก็มีให้เห็นอยู่
ค่ะ กลับมาที่คดีนี้กันบ้างนะคะ จุดเปลี่ยนสำคัญที่ศาลอุทธรณ์ใช้เพิ่มโทษจากศาลชั้นต้น คือเรื่องรอยตัดเฉียง ยี่สิบหก องศาใช่ไหมคะ ที่พบบนเส้นผมหรือขนเนี่ยแหละค่ะ อันนี้มันดูเป็นรายละเอียดที่แบบว่าเฉพาะเจาะจงมากเลย มันกลายเป็นประเด็นหลักเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับศาลอุทธรณ์ท่านมองว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ เรื่องรอยตัดอันนี้เนี่ย มันไปสอดคล้องกับรอยตัดบนเส้นผมหรือขนที่เจอใกล้ๆจุดพบศพน้องชมพู่ พอเอาไปรวมกับพยานแวดล้อมอื่น
เช่นอะไรบ้างคะ
ๆ เช่น การที่เด็กเล็กอายุเท่านี้ไม่น่าจะขึ้นเขาไปเองได้ อะไรแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้ศาลเชื่อว่าจำเลยน่าจะกระทำโดยมีเจตนาย่อมเล็งเห็นผล
อ๋อ คำนี้อีกแล้ว
ครับ ว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยอาจจะทำให้เด็กถึงแก่ความตายได้ ศาลท่านก็เลยเพิ่มโทษตรงนี้ไป การต่อสู้ในชั้นฎีกามันก็เลยต้องพุ่งเป้าไปโต้แย้งประเด็นนี้แหละครับ
คำว่าเจตนาย่อมเล็งเห็นผลนี่ เอ่อ ฟังดูซับซ้อนนิดหน่อยค่ะ พอจะอธิบายให้เข้าใจง่าย ๆ ได้ไหมคะ มันประมาณว่าถ้าทำอะไรสิ่งเสี่ยงก็ต้องรับผิดชอบผลร้ายที่น่าจะเกิดตามมา แม้จะไม่ได้ตั้งใจให้เกิดผลแบบนั้นเป๊ะๆอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใกล้เคียงครับ ใช่ครับ หลักการก็คือว่า ถึงแม้จะไม่ได้ประสงค์ให้เกิดผลร้ายโดยตรง แต่ถ้าการกระทำนั้นอ่ะมันสุ่มเสี่ยงมากๆ จนคนปกติทั่วไปคาดหมายได้ว่า ผลร้ายอย่างเช่นความตายเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นได้ กฎหมายก็ถือว่ามีเจตนาในทางนั้นได้เหมือนกัน
อืม
ในคดีนี้ฝ่ายจำเลยก็อาจจะโต้แย้งได้ว่า เอ่อการเอาหลักเจตนาย่อมเล็งเห็นผล มาปรับใช้กับสถานการณ์ที่เด็กเสียชีวิตจากการขาดอาหารขาดน้ำซึ่งมันไม่ใช่การทำร้ายโดยตรงเนี่ย มันถูกต้องตามหลักกฎหมายแค่ไหน
ค่ะ
และอีกประเด็นที่สำคัญมากก็คือ น้ำหนักของหลักฐานเรื่องรอยตัด ยี่สิบหก องศาเนี่ย มันเพียงพอจริง ๆ หรือเปล่า ที่จะชี้วัดไปถึงเจตนาในใจคนได้ขนาดนั้น หรืออาจจะขอให้ศาลท่านพิจารณาเรื่องมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ใช้ตรวจพิสูจน์ด้วยครับ
น่าสนใจมากค่ะ แล้วเอ่อในกรณีที่สู้ถึงที่สุดแล้วนะคะ แต่ศาลฎีกาก็ยังคงตัดสินยืนตามศาลอุทธรณ์คือจำคุก ยี่สิบหก ปี อันนี้คือแปลว่าต้องอยู่ในเรือนจำครบ ยี่สิบหก ปีเป๊ะๆเลยไหมคะ
อ๋อไม่ไม่จำเป็นเสมอไปครับ ระบบราชทัณฑ์ของไทยเรามีกลไกในการลดหย่อนโทษอยู่หลายอย่างนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็เช่นการได้ลดวันต้องโทษสะสม ถ้าประพฤติตัวดีเป็นนักโทษชั้นดี ชั้นเยี่ยม ก็จะได้ลดโทษไปเรื่อยๆ เป็นสัดส่วนไป หรืออาจจะได้รับการพิจารณาเรื่องพักการลงโทษ
พักโทษ
ครับ ถ้าทำคุกมาแล้วระยะหนึ่ง เช่น หนึ่ง ใน สาม ของโทษ และมีคุณสมบัติอื่น ๆ ครบถ้วนตามเกณฑ์ เขาก็อาจจะพิจารณาให้พักโทษได้ รวมถึงเรื่องสำคัญคือ การได้รับพระราชทานอภัยโทษ ในวาระสำคัญต่างๆ ซึ่งเงื่อนไขการได้รับอภัยโทษเนี่ย ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละครั้งครับ ไม่เหมือนกัน
ค่ะ ฟังดูแล้วแม้ว่าโอกาสในชั้นฎีกามันจะดูท้าทายเน้นข้อกฎหมายเป็นหลัก แต่การตัดสินใจยื่นฎีกาก็ยังเป็นทางเลือกที่เอ่อสมเหตุสมผลอยู่ใช่ไหมคะ เพื่อใช้สิทธิ์ให้เต็มที่
ถูกต้องครับ การฎีกาก็คือการใช้สิทธิให้มันครบถ้วนตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ สิ่งสำคัญคือต้องวางรูปคดีให้ดี ต้องเน้นไปที่ข้อกฎหมายจริง ๆ หรือชี้ให้เห็นความไม่สมเหตุสมผลในการรับฟังพยานหลักฐานของศาลอุทธรณ์ให้มันชัดเจนมากๆ
ค่ะ
แต่ก็ต้องตั้งความคาดหวังบนความเป็นจริงด้วยนะครับว่าศาลฎีกาท่านจะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษา ก็ต่อเมื่อพบข้อผิดพลาดทางกฎหมาย หรือการวินิจฉัยที่มันสำคัญจริง ๆ เท่านั้น
สรุปได้ว่าหนทางในชั้นฎีกาก็ยังคงเปิดอยู่นะคะ แต่ว่าจะชนะหรือไม่มันก็ขึ้นอยู่กับการต่อสู้ในประเด็นข้อกฎหมาย แล้วก็น้ำหนักของพยานหลักฐานเป็นสำคัญจริง ๆ ผลลัพธ์ก็ยังเป็นไปได้หลากหลาย ทั้งยืนตามเดิม แก้ไขหรืออาจจะยกฟ้องไปเลยก็ได้
ใช่เลยครับ การตัดสินใจสุดท้ายของศาลฎีกาก็จะขึ้นอยู่กับว่า เหตุผลและหลักกฎหมายที่ศาลอุทธรณ์ท่านใช้นั้น มันหนักแน่นพอไหม และมันสอดคล้องกับหลักการตีความกฎหมายและแนวทางที่ศาลฎีกาเคยตัดสินวางบรรทัดฐานไว้หรือไม่เป็นสำคัญครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกเมื่อวันนี้ ทิ้งท้ายให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่า นอกเหนือจากข้อกฎหมายพยานหลักฐานต่างๆ ที่อยู่ในสำนวนคดีแล้วเนี่ย ปัจจัยภายนอกอย่างกระแสสังคม หรือเรื่องราวต่างๆ ที่ถูกนำเสนอผ่านสื่อ มันอาจจะมีอิทธิพลต่อมุมมองในการพิจารณาคดี ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราคบคิดกันดูค่ะ